เห็นไหมเออกำลังทะลักฟุบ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  ไก่ตุ๋นจะไก่ตุ๋นใส่ไข่ด้วย กำลังตุ๋นนะคะ ไก่ตุ๋นสูตรโบราณ ของบ้านคุณยายพรเองค่ะ สูตรของคนจีนนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดเนาะเพราะว่าฝาหม้อปิดอยู่ เดี๋ยวค่อยดูตอนสุกอีกทีเนาะ มาทำไก่ตุ๋นกันค่ะ ไก่ตุ๋นสูตรโบราณ เนี่ยพรใส่น้ำไว้เต็มเลยเนาะ เต็มหม้อเลย แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ ให้เครื่องปรุงที่เราเอามาใส่ให้เขา ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ และพรพรใส่ไข่ไปด้วย น่องไก่สามน่องอย่างเบิ่มเบิ่มเลยอะ ครึ่งกิโลสามน่องน่องละใหญ่มาก เราจะเคี่ยวไว้เรื่อยๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราค่อยมาปรุงทีหลังให้น้ำก็หวดแห้ง เพราะว่าแบบนี้เราเราไม่ใช่ทำแบบแบบไก่พะโล้เนาะพะโล้มันจะมีน้ำ แต่แบบตุ๋นเนี่ยเราจะน้ำแห้งและน้ำติดก้นหม้อหน่อยเดียว เคี่ยวไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ